สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ วันนี้ก็พบกับคุณครูจ๋าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจ๋าจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่อง ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน วันนี้ครูจ๋ามีคำคล้องจองเพราะๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจ๋าจะท่องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบ จากนั้นให้เด็กๆท่องตามครูจ๋าทีละวรรคนะคะ คำคล้องจองปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู ค้อน ตะปู มีดพร้า ปลั๊กไฟ กรรไกร และเข็มเช่นกัน ทุกสิ่งเหล่านั้นล้วนอันตราย เด็กๆท่องตามครูจ๋าทีละวรรคนะคะ คำคล้องจอง ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู ค้อน ตะปู มีดพร้า ปลั๊กไฟ กรรไกร และเข็มเช่นกัน ทุกสิ่งเหล่านั้นล้วนอันตราย เด็กๆท่องไปพร้อมๆครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำคล้องจอง ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนคุณหนู ค้อน ตะปู มีดพร้า ปลั๊กไฟ กรรไกร และเข็มเช่นกัน ทุกสิ่งเหล่านั้นล้วนอันตราย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าคำคล้องจองที่คุณครูจ๋านำมา พูดถึงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ อันตราย ก็จะมีค้อน มีตะปู มีมีดพร้า มีปลั๊กไฟ มีกรรไกร แล้วก็มีเข็มค่ะ ทุกสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นอันตรายมากเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะ ครูจ๋าก็จะพาเด็กๆมารู้จักเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็ของมีคม แล้ววันนี้ครูจ๋าก็จะบอกด้วยว่าวิธีการป้องกันในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือการใช้ของมีคมอย่างไรนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามารู้จักกันเลยค่ะ ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะก็คืออุปกรณ์ที่ให้ความสะดวกสบายแก่เราโดยการใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ที่บ้านเด็กๆก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วเด็กๆรู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ รู้จักเยอะแยะมากเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ครูสาก็มีภาพมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ ภาพแรกของคุณครูสาก็คือ ภาพเตารับไฟนั่นเองค่ะเด็กๆ เตารับไฟเด็กๆเคยเห็นไหมคะ ใช่แล้วค่ะ บ้านเด็กๆนั้นมีเตารับไฟทุกหลังคาเรือนเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าเตารับไฟนะคะใช้สำหรับ รับไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟค่ะ เพื่อนำมาใช้ในบ้านเรานั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆนะคะ ไม่ควรนำนิ้วมือเข้าไปแหย่ในเตารับไฟนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆบาดเจ็บได้ค่ะ หรืออาจจะหนักกว่านั้นคือเด็กๆอาจจะโดนไฟดูด หรือไฟช็อตทำให้หมดสติถึงขั้นส่งโรงพยาบาลเลยนะคะเด็กๆ แล้วเรามารู้จักกับภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพต่อไปเด็กๆคือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้นะคะก็คือภาพสายไฟหรืออุปกรณ์ต่างๆนั่นเองค่ะ ใช้สำหรับในการ รับไฟฟ้าจากเตารับไฟนั่นเองค่ะ เพื่อนำเข้ามาใช้งานภายในบ้านหรือใช้งานในเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ แต่ สายรับไฟเนี่ยนะคะ สายไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นอันตรายเช่นกันนะคะ เด็กๆไม่ควรนำสายไฟฟ้าเข้าไปเสียบในเตารับไฟนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายมากๆเลย ต่อมานะคะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพพัดลมนั่นเอง พัดลมใช้สำหรับในการคลายความร้อนโดยการเปิดพัดลมใช่ไหมล่ะคะ ลมแบบนี้มีอันตรายไหมคะ คิดว่ามีอันตรายไหม พัดลมมีอันตรายมากเลยนะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆเปิดพัดลม เด็กๆไม่ควรที่จะใช้เท้าในการเปิดนะคะ เด็กๆควรที่จะใช้นิ้วมือในการกดปุ่มเปิดพัดลมค่ะ แล้วเวลาพัดลมหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆไม่ควรนะคะที่จะนำนิ้วมือเข้าไปแหย่ในพัดลม นิ้วมือของเราก็จะโดนใบพัด และจะทำให้ บาดเจ็บหรือเป็นแผลได้ค่ะ แต่ถ้าหนักกว่านั้นนะคะ ใบพัดอาจจะทำให้นิ้วมือของเด็กๆนั้นขาดได้เลยนะคะ ถึงขั้นส่งโรงพยาบาลได้เลย ภาพต่อมาล่ะคะเด็กๆ ภาพต่อมาคือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องซักผ้านั่นเองค่ะเด็กๆ เครื่องซักผ้านะคะก็จะเหมือนพัดลมเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเครื่องซักผ้านะคะ ในขณะที่ทำงานมันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วเหมือนพัดลมเลยใช่ไหมล่ะคะ เราไม่ควรที่จะนำมือเข้าไปในเครื่องซักผ้าในขณะที่เครื่องซักผ้ากำลังหมุนนะคะ เพราะว่า จะทำให้แขนหรือข้อมือของเด็กๆนั้นหักได้เลยนะคะ น่ากลัวใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ นั้นเด็กๆก็ไม่ควรที่จะนำมือเข้าไปในเครื่องซักผ้าในขณะที่กำลังทำงานนะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายมากๆเลย แล้วภาพต่อมาล่ะคะ คือภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ คือภาพกาน้ำร้อนนั่นเอง กาน้ำร้อน ชื่อมันก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นกาน้ำร้อน มันต้องร้อนใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่เสียบกาน้ำร้อนเพื่อที่จะชงกาแฟ เด็กๆไม่ควรนะคะที่จะนำมือตัวเองน่ะไปสัมผัสกาน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเด็กเอามือไปสัมผัสกาน้ำร้อนที่กำลังร้อนอยู่ ใช่แล้วค่ะ จะทำให้เด็กๆร้อนมือ แล้วถ้าหนักไปกว่านั้นนะคะ มือของเด็กๆก็จะเป็นแผลผุพองขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เมื่อนำมือไปโดนกาน้ำร้อนที่กำลังร้อนมากๆนะคะ เป็นอันตรายใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆเห็นคุณพ่อคุณแม่ กำลังเสียบกาน้ำร้อนหรือกำลังใช้น้ำร้อน เด็กๆไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆต้องการที่จะใช้กาน้ำร้อน หรือต้องการที่จะใช้น้ำร้อน เด็กๆควรที่จะให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยหรือให้ผู้ปกครองทำให้นั่นเองค่ะ ต่อมาล่ะคะเด็กๆเป็นภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพหม้อหุงข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆ หม้อหุงข้าวนะคะ ใช้สำหรับหุงข้าวให้เราได้รับประทานนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆคิดว่าหม้อหุงข้าวมันร้อนไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วเด็กๆนะคะ ไม่ควรที่จะนำมือนะคะ ไปสัมผัสหม้อหุงข้าวนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตราย ภาพต่อมาล่ะคะเด็กๆ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับเตารีดนั่นเองค่ะเด็กๆ เตารีดนะคะ ก็ใช้สำหรับในการรีดผ้า เพราะว่าหน้าของเตารีดนะคะ จะมีความร้อนที่สูงมากๆเลยค่ะ เพื่อที่จะทำให้เสื้อผ้าของเราเรียบนั่นเองค่ะ แต่ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆกำลังรีดเสื้อผ้าอยู่นะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะวิ่งเล่นร้ ราะว่ามันอาจจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ ถ้าเด็กๆวิ่งเล่นแล้วเผลอไปชนกับคุณแม่ที่กำลังรีดเสื้อผ้าอยู่นะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ เกิดแผลเป็นแผลผุพองขึ้นมานะคะ เป็นอันตรายมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็จะร้อนมากๆด้วยค่ะเด็กๆ ภาพต่อมาเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับทีวีหรือโทรทัศน์นั่นเองค่ะ ใช้สำหรับการดูการ์ตูนหรือดูข่าวสารต่างๆนั่นเองค่ะ เด็กๆ เด็กๆควรระมัดระวังในการ เปิดทีวีหรือเสียบปลั๊กไฟทีวีนะคะ มันจะเป็นอันตรายมากๆเลย ถ้าเด็กๆอยากที่จะดูทีวี หรืออยากที่จะเปิดทีวีนะคะ เด็กๆต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะเปิดเองด้วยนะคะ ต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่ให้มาช่วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากันไปแล้วใช่ไหมคะ
ต่อมาเรามาเรียนรู้ของมีคมกันดีกว่าค่ะ ของมีคมของคุณครูสาก็มีเข็ม มีกรรไกร มีมีดคัตเตอร์ แล้วก็มีมีดทำครัวค่ะ เด็กๆคะ ของเหล่านี้เป็นของที่มีคมและเป็นอันตรายมากๆเลยนะคะ เวลาที่เด็กๆใช้ เด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวัง ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้บาดนิ้วมือหรือบาดมือของตนเองได้นะคะ เป็นของที่อันตรายมากเลยนะคะเด็กๆ
ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะ คุณครูจ๋าจะพาเด็กๆมาทบทวน การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย และมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรนั่นเองค่ะ ไหนเรามาทบทวนกันหน่อยว่า เราเรียนอะไรกันไปบ้างคะเด็กๆ ภาพแรกคือ พัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้า กาน้ำร้อน หม้อหุงข้าว เตารีด ทีวี ใช่แล้วค่ะ แล้วมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรกันบ้างคะ 1. ควรมีผู้ปกครอง อยู่ด้วยตลอดขณะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า 2. ไม่ควรนำมือเข้าไปแหย่ในพัดลมหรือเครื่องซักผ้า เพราะอาจจะทำให้เด็กๆได้รับบาดเจ็บได้นะคะ 3. ไม่ควรที่จะนำมือไปแตะกาน้ำร้อนหรือหม้อหุงข้าวหรือเตารีด เพราะอาจจะทำให้เด็กๆมือผุพองได้นะคะ 4. ถ้าเด็กๆอยากดูทีวีต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องให้ผู้ปกครอง ช่วยในการเปิดทีวีหรือเสียบปลั๊กไฟนั่นเองค่ะ เด็กๆไม่ควรทำเองนะคะ เพราะอาจจะเป็นอันตรายกับเด็กๆได้ และอาจจะโดนไฟช็อตได้นั่นเองค่ะ ค่ะกิจกรรมของคุณครูจ๋าก็จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจ๋าขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ